อนุทินชาญวีรกูลนะคะรับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 32 ของประเทศไทยอย่างเป็นทางการนะคะหลังผ่านมติสภาเสียงข้างมากและประกาศพร้อมเดินหน้าทำงานเพื่อบ้านเมืองค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและสาระดีๆฝากกดติดตามช่องกรลี่นิวส์ข่าวสดกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะเมื่อวันที่ 7 กันยายน 2568 นะคะเวลาประมาณ 11:30 น.ณ ที่ทำการพรรคภูมิใจไทยเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรได้อัญเชิญพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งนายอนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 32 ของประเทศไทยค่ะซึ่งพิธีดังกล่าวนะคะนายอนุทินได้แสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพร้อมกล่าวคำปฏิญาณว่าจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตยึดมั่นคุณธรรมเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนและความมั่นคงของชาติค่ะโดยเส้นทางสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของอนุทินนะคะเกิดขึ้นหลังจากวิกฤตการเมืองในเดือนมิถุนายน 2568 กรณีการรั่วไหลของสายโทรศัพท์ระหว่างแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นนะคะกับฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชาระหว่างข้อพิพาทชายแดนจนนำไปสู่การถอนตัวของพรรคภูมิใจไทยจากรัฐบาลค่ะต่อมานะคะวันที่ 1 กรกฎาคมศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้แพทองธารหยุดปฏิบัติหน้าที่และในวันที่ 29 สิงหาคมได้มีคำวินิจฉัยถอดถอนออกจากตำแหน่งอย่างสมบูรณ์นะคะจากนั้นในวันที่ 3 กันยายนพรรคภูมิใจไทยได้จับมือกับพรรคประชาชนประกาศสนับสนุนนายอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีก่อนวันที่ 5 กันยายนเขาจะได้รับชัยชนะจากการโหวตในสภาผู้แทนราษฎรด้วยคะแนนเสียงถึง 311 เสียงนะคะทำให้เขาก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งผู้นำรัฐบาลเสียงข้างน้อยที่ได้รับการสนับสนุนแบบมีเงื่อนไขต้องเร่งปฏิรูปรัฐธรรมนูญและอาจต้องยุบสภาเพื่อเลือกตั้งใหม่ภายใน 4 เดือนค่ะนายอนุทินนะคะเป็นนักการเมืองมากประสบการณ์เคยดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการหลายกระทรวงโดยเฉพาะในบทบาทรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขที่ผลักดันการปลดล็อกกัญชาออกจากบัญชียาเสพติดในปีพ.ศ. 2565 จนถูกจับตามองในเวทีโลกค่ะแม้รัฐบาลชุดนี้นะคะจะเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยแต่ก็ได้รับการจับตามองอย่างใกล้ชิดทั้งจากประชาชนและนานาประเทศโดยนายกรัฐมนตรีอนุทินนะคะประกาศชัดว่าจะเดินหน้าแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจความขัดแย้งชายแดนรวมถึงปัญหาภัยพิบัติพร้อมเร่งวางกรอบปฏิบัติการปฏิรูปรัฐธรรมนูญนะคะแล้วก็จัดการเลือกตั้งใหม่ตามที่ได้ให้สัญญาไว้ค่ะการก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งของนายอนุทินในครั้งนี้นะคะนับเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญทางการเมืองไทยอีกครั้งและเป็นบทพิสูจน์ว่าเขาจะสามารถนำพาประเทศเนี่ยผ่านพ้นวิกฤตการเมืองเศรษฐกิจและความขัดแย้งได้หรือไม่นะคะประชาชนไทยและสายตาทั่วโลกต่างเฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิดค่ะ